LISA BLACKPINK คว้าอันดับที่ 1 ไอดอลหญิงที่ถูก search ชื่อบน Google มากที่สุดในโลก ปี 2020 กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ลิซ่าคว้าอันดับที่ 1 ไอดอลหญิงที่ถูก search เป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะฮะ ความเห็นที่ 1 นะครับที่ตอบกลับว่า ยอด search Google ของน้องต้องมีแตะเพดานถึง 100% ทุกวัน สมควรได้ที่ 1 อยู่แล้ว ไม่ติดอันดับเกาหลีญี่ปุ่น แต่ติดอันดับ 1 ของโลก มันสุดยอดจริงๆ ความเห็นที่ 2 นะครับผม ปีนี้มาแรงจริงๆ ตั้งแต่ You With You Lily Dance มีมขา This It Work ต่อด้วย Comeback Celine Bvlgari ประกาศเป็น Global BA แล้วตบท้ายด้วย Global BA MAC ที่มีการโปรโมทอย่างดี นี่คือเฉพาะเรื่องส่วนตัว ไหนจากกระแสที่ได้จากวงในการ comeback ที่ผ่านมาอีก ความเห็นต่อไปเลยนะครับผม สุดยอดเลยไอ้เต้าระดับโลกที่คุณคู่ควร BLACKPINK ยืนหนึ่งจริงๆ สุดปัง ทิ้งห่างไม่เห็นฝุ่น ต้องให้เขาแหละ ปีนี้นาง mass กี่เรื่องนับไม่ไหว มีมขาทรงผมการเต้น mass ที่ไม่ใช่แค่คนทั่วไปไปเล่นกัน แอคดังๆ พิธีกรเซเลบดาราก็เล่น ออกทีวีช่องใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ขนาดไม่ค่อยออกสื่อนะ ลงรูปก็ไม่ค่อยลง แต่เป็นกระแสได้ทั้งปี ลิซ่านี่มันลิซ่าจริงๆ สังเกตสี่สาวไม่ค่อยสนกระแสนะ เวลาใครมีกระแสอะไร ไม่ต่อยอดไม่อวด ไม่อะไรเลยทำตามใจตัวเองล้วนๆ ใช้ชีวิตแบบเหมือนไม่รู้ว่าตัวเองดังฮ่า ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม กระทู้ยอดของประเทศญี่ปุ่นนั้นเห็นชัดๆว่ามันเป็นความผิดพลาด เพราะลิซ่านักร้องของญี่ปุ่นในปีนี้ดังมาก ร้องเพลงประกอบอนิเมะดาบพิฆาตอสูรที่ดังสุดตอนนี้อีก ซึ่งยอดมันเลยผสมกันกับ LISA BLACKPINK จนแยกกันยาก และอาจสูงเวอร์เกินไปเลยถูกตัดออกจากโพสต์ และอาจสูงเวอร์เกินไปเลยถูกตัดออกจากโพลแต่ถ้าคนตาม BLACKPINK จะรู้ดีว่าลิซ่ามีความนิยมในญี่ปุ่นอันดับหนึ่งของวง เพราะงั้นการไม่ติดอันดับทั้งๆที่ member ทั้งวงติดหมด มันก็เห็นได้ว่ามันผิดปกติ แต่ความจริงก็คือความจริง ความนิยมมันไม่หายไปไหน ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับผม อย่างกับจังหวะซิทคอมเพิ่งเห็นกระทู้ไม่มีชื่อน้อง แล้วคนมาคิกคัก ดีใจที่น้องไม่มีชื่อไม่กี่วัน น้องก็มาอันดับที่ 1 ของโลก ในฝั่งของไอดอลหญิงเคป๊อปเลย จังหวะมันจะพอดีอะไรขนาดนี้ เอาจริงๆนะ ถ้าตัดอคติแล้วมองตามความเป็นจริง น้องก็ยืน top ของเกิร์ลกรุ๊ป gen นี้แล้ว ถ้าไม่นับเพื่อนๆในวง มีไอดอลหญิงคนไหนที่จะได้ brand ambassador ระดับโลก 3 ตัวรวดในปีเดียว ไหนจะโฆษณาเดี่ยวในจีนอีกกี่ตัว ทั้งกระแสระดับโลก เวลาน้องไปออกงานต่างๆอีก ไม่ต้องดูอื่นๆไกล ยอด Follow ใน Instagram ขนาดมีช่วงหนึ่งที่น้องหายไปนานมากๆ แทบไม่อัพอะไรเลย แต่ยอด engage พุ่งไปติดกับศิลปินระดับโลก บอกตรงๆว่าเป็นแอนตี้น้องลิสเนี่ยเหนื่อยมากนะ เพราะว่าน้องไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ความสามารถน้องคือของจริง ที่สำคัญน้องเป็นคนไม่หยุดพัฒนาดูได้เลย ทุกๆการ comeback ทั้งความสวยความสามารถของน้อง up ระดับขึ้นตลอด คือคนเก่งมีความสามารถและไม่หยุดการพัฒนาตัวเองแบบนี้ คือถ้าคิดจะแอนตี้คนแบบนี้ตัวเองจะเหนื่อยเปล่าๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ